มีใครรู้บ้างไหม ก่อนที่เราจะพูด หรือเราจะทำอะไร มันมันเกิดอะไรขึ้นมาก่อน มันต้องคิดก่อนใช่ไหม และก่อนที่จะมีความคิดนี่ ต้องมีอะไรมาก่อน ต้องมีความเห็นครับ ต้องมีความเห็นมาก่อน ถ้าท่านเห็นถูก ท่านก็คิดถูก เมื่อพูดหรือทำ ก็ พูดถูกทำถูก แต่ถ้าความเห็นผิด คิดก็จะผิดไปด้วย พูดก็จะผิดไปด้วย ทำอะไรก็ผิดไปด้วย เพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่สำคัญที่สุด ก็คือ ทำความเห็น ให้เห็นถูก เห็นยังไง ก็เห็นว่าสรรพสิ่งในโลกนี้มันไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นแตกดับ สิ่งใดแตกดับ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา อันนี้ก็เป็นเป็นความเห็นในเรื่อง ในทางธรรม เพราะเวลาเราคิด ก็มันไม่มีตัวตน มันแตกสลาย มันไม่เที่ยง เราก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ก็ปล่อยวางได้ เวลาพูดก็ ต้องผ่านความเห็นที่ที่ดี ต้องคิดดี นะพูดดีทำดี อย่างนี้เป็นต้น เพราะความเห็นของคนสำคัญที่สุด ที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็เพราะความเห็นนี่แหละครับ ความเห็นไม่ตรงกันก็คิดไม่ตรงกัน พูดก็ไม่ตรงกัน เลยไปกันใหญ่ ก็ นำไปคิดนะครับว่า ไปไตร่ตรองดู ว่าที่พูดนี้ใช่หรือไม่ เพราะงั้น ปัญหาทั้งหลายในโลกนี้ ก็เกิดขึ้นจากความเห็นที่ไม่ ไม่ถูกต้อง ความเห็นที่ไม่ตรงกัน อะไรคิดไม่ตรงกันพูดไม่ตรงกันทำไม่ตรงกัน พูดกันไม่รู้เรื่อง นี่ก็ แค่นี้เองไม่มีอะไรมาก ก็ขอจบแค่นี้นะครับ